Beyond Passion, Sing and Kick Sauber F1 Team.
พบกับสินค้าฟอร์มูล่าวันฤดูกาล 2025 ได้ที่ Fastest Lab สินค้า F1 ลิขสิทธิ์แท้พร้อมส่งจากไทย ไม่ว่าจะเป็น Ferrari Red Bull Mercedes McLaren Williams Racing และทีมอื่นๆ และสินค้า Special Edition แต่ละสนาม สามารถสั่งซื้อได้หลายช่องทาง ทั้งเว็บไซต์และโซเชียลมีเดียของทางร้าน ซื้อกับร้านนี้มั่นใจได้เลยว่าสินค้าลิขสิทธิ์แท้อย่างแน่นอนครับ
Race Day Motorsport Travel ร่วมเดินทางไปกับแฟน ๆ ที่รัก F1 เหมือนกัน หรือจะจัดกรุ๊ปส่วนตัว ประสบการณ์ที่ควรลองสักครั้ง เพราะบรรยากาศในสนามจริง มันเกินบรรยาย จองทริป F1 ของคุณได้แล้ววันนี้กับ Race Day
ทำไมประเทศตะวันออกกลาง และมหาเศรษฐีระดับโลกถึงแย่งกันจัดการแข่งขันฟอร์มูล่าวัน ในโลกที่กีฬาไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของความบันเทิง แต่คือเวทีที่ใช้แสดงอำนาจระหว่างประเทศ ฟอร์มูล่าวันคือสนามรบที่แพงที่สุดและยิ่งใหญ่ที่สุดบนโลกกีฬา 2 ชั่วโมงของการแข่งขันต้องแลกด้วยเงินหลายพันล้านบาท และในเบื้องหลังทุกๆสนาม คือข้อตกลงทางเศรษฐกิจ โครงสร้างอำนาจ และการต่อสู้เพื่อดึงแบรนด์ของประเทศขึ้นมาแสดงต่อหน้าสายตาคนทั่วโลก วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูว่าเหตุใดประเทศตะวันออกกลาง และกลุ่มทุนรายใหญ่ของโลก ถึงยอมจ่ายเงินในระดับที่ไม่มีใครกล้าจ่าย เพื่อให้รถแข่งที่เร็วที่สุดในโลกมาวิ่งบนแผ่นดินของพวกเขา ทุกสิ่งล้วนมีที่มาครับ ย้อนกลับไปในปี 2004 บาห์เรนกลายเป็นประเทศแรกของโลกอาหรับที่ได้โอกาสจัดการแข่งขันฟอร์มูล่าวัน เป็นสัญญาณแรกของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในวงการมอเตอร์สปอร์ต เพราะก่อนหน้านั้นฟอร์มูล่าวันเป็นเรื่องของยุโรป สนามประวัติศาสตร์แบรนด์ผู้ผลิตซุปเปอร์คาร์ล้วนมาจากอิตาลี อังกฤษ และเยอรมนี แต่พอเม็ดเงินจากตะวันออกกลางเริ่มเข้ามา โครงสร้างการแข่งขันก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ประเทศเหล่านี้มองเห็นว่า F1 ไม่ได้เป็นเพียงแค่กีฬา แต่มันคือแพลตฟอร์มประชาสัมพันธ์ให้กับประเทศได้ เวทีที่สามารถแสดงเป้าหมายไปจนถึงภาพลักษณ์ใหม่ที่ต้องการให้โลกจดจำ ดังนั้นการจัด F1 ในตะวันออกกลางจึงไม่ได้เริ่มมาจากความรักในกีฬานี้ แต่เริ่มมาจากการวางยุทธศาสตร์ของประเทศ และบาห์เรนก็ได้พิสูจน์ให้โลกได้เห็นว่าชาติเล็กๆบนแผ่นดินทะเลทราย สามารถยกระดับมาตรฐานจัดอีเวนต์ระดับโลกเทียบเท่าประเทศในยุโรปได้ และเมื่อบาห์เรนทำได้สำเร็จ ประเทศอื่นๆในตะวันออกกลางก็เริ่มมองเห็นโอกาส ซาอุดิอาระเบีย กาตาร์ อาบูดาบี เริ่มขยับเข้าสู่การแข่งขันกันแบบเต็มตัว และนี่คือจุดเริ่มต้นของสงครามรูปแบบใหม่ในโลกกีฬา แล้วสงครามครั้งนี้ต้องลงทุนเท่าไหร่และยังไงบ้าง นำมาซึ่งคำถามที่หลายคนสงสัยว่าการจัด F1 หนึ่งครั้งต้องใช้เงินเท่าไหร่ เพราะคำตอบที่ทุกคนมักได้ยินจนหูชาคือ F1 เป็นหนึ่งในอีเวนท์ที่แพงที่สุดในโลก แล้วคำว่าแพงมันแพงเท่าไหร่กันนะ เริ่มจากค่าธรรมเนียม นี่คือเงินก้อนแรกที่ประเทศผู้จัดจะต้องจ่ายให้กับฟอร์มูล่าวัน โดยเฉลี่ยต่อปีสำหรับประเทศแถบตะวันออกกลางอยู่ที่ 40-70 ล้านดอลลาร์ เอเชีย 35-55 ล้านดอลลาร์ และยุโรป 20-30 ล้านดอลลาร์ ที่ยุโรปราคาต่างจากทวีปอื่นๆ เนื่องจากส่วนใหญ่แล้วเป็นสนามประวัติศาสตร์ที่จัดการแข่งขันกันมาอย่างยาวนาน โดยประเทศอย่างซาอุดิอาระเบียและกาตาร์ถูกประเมินว่าพวกเขาจ่ายให้ F1 ราวๆ 60-65 ล้านดอลลาร์ต่อปี หรือตีเป็นเงินไทยจะอยู่ที่ประมาณ 2,300 ถึง 2,500 ล้านบาท ที่สำคัญการต่อสัญญาหนึ่งครั้งจะต้องเซ็นกันในระดับ 10 ปี มูลค่าโดยรวมต่อการเซ็นสัญญาหนึ่งครั้งจึงมีค่าใช้จ่ายจำนวนมหาศาล ถัดมาค่าโครงสร้างพื้นฐาน จะแข่งรถก็จำเป็นต้องมีสนามแข่ง โดยการสร้างสนามใหม่ให้ตรงตามมาตรฐานของทาง FIA สนามที่สามารถจัดแข่ง F1 ได้ต้องตรงตามมาตรฐาน FIA เกรด 1 อย่างบ้านเราก็มีสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตบุรีรัมย์ที่ได้มาตรฐานระดับ FIA เกรด 1 เช่นกัน โดยมาตรฐานต่างๆที่ต้องสร้างนอกจาก track อาคาร pit หรืออาคารปฏิบัติงานต่างๆ ที่รับรองการแข่งขันฟอร์มูล่าวันได้ ค่าใช้จ่ายในการสร้างจะใช้เงินประมาณ 200 ถึง 500 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 6,400 ถึง 16,000 ล้านบาทเลยทีเดียว แต่ก็มีหลายสนามในปัจจุบันที่เป็น street circuit แม้จะใช้ถนนภายในเมือง แต่คุณภาพของพื้นผิว track ความสว่างหากแข่งกันแบบ night race ความปลอดภัยต้องถูกปรับปรุงให้ได้ตามมาตรฐานเทียบเท่า Permanent Circuit และมันอาจจะใช้เงินสูงกว่าการจัดการแข่งขันในสนามถาวรอีกด้วย แต่ก็แลกมาด้วยความสวยงาม ความหรูหราเป็นพิเศษ ขายบัตรในราคาสูงได้ ถัดมาค่าใช้จ่ายในการจัดงาน ไม่ว่าจะเป็นบุคลากรหรือมดงานที่ทำให้การแข่งขันมันเกิดขึ้น ระบบถ่ายทอดสดที่ต้องอำนวยความสะดวกให้กับทีมงานถ่ายทอดสดของ F1 ใครอยากรู้รายละเอียดในเรื่องนี้สามารถไปดูคลิปที่เราเคยทำเอาไว้ตามลิงก์นี้ได้เลยนะครับ ระบบความปลอดภัย ระบบที่มีความสำคัญสูงที่สุด ไปจนถึงค่าการตลาด ค่าปิดถนนในเมือง รวมๆแล้วจะอยู่ที่ราวๆ 40 ถึง 70 ล้านดอลลาร์ต่อปี หรือประมาณ 1,200 ถึง 2,200 ล้านบาท และยังมีค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้ถูกแจกแจงเอาไว้อีกมากมาย เมื่อมาดูต้นทุนโดยรวม ค่าใช้จ่ายในการจัด F1 หนึ่งครั้ง จะใช้เงินอยู่ที่ราวๆ 3,500 ถึง 6,000 ล้านบาท ซึ่งไม่รวมการสร้างสนามขึ้นมาใหม่ จากตัวเลขเบื้องต้นนี้น่าจะพอเห็นภาพได้อย่างชัดเจน ว่าทำไมมีเพียงประเทศที่ร่ำรวยมาก และกลุ่มทุนมหาเศรษฐีเท่านั้นที่พร้อมจะจ่ายและจัดการแข่งขัน ตามมาด้วยคำถามใหญ่ คือพวกเขาได้อะไรกลับมา ทุกคนคงรู้จักกับคำว่า Soft Power เป็นอย่างดี ประเทศอย่างซาอุดิอาระเบีย กาตาร์หรืออาบูดาบี ความคาดหวังต่อ F1 ไม่ใช่นำมาจัดเพื่อความสนุกเพียงเท่านั้น พวกเขาต้องการมันเพื่อเปลี่ยนภาพลักษณ์ของประเทศ เมื่อพูดถึงตะวันออกกลางคำที่โผล่เข้ามาในหัวคือเรื่องของน้ำมัน ความขัดแย้ง และศาสนา นั่นคือภาพลักษณ์เดียวที่โลกมองพวกเขาในอดีต พวกเขาไม่ได้ต้องการถูกมองแบบนั้นอีกต่อไปแล้ว เป้าหมายของการดึงอีเวนต์ระดับโลกมาที่ตะวันออกกลาง ไม่ว่าจะเป็นฟอร์มูล่าวันหรือเจ้าภาพจัดการแข่งขันฟุตบอลโลก พวกเขาต้องการให้โลกจดจำว่าประเทศในภูมิภาคนี้มีความทันสมัย ปลอดภัย และเป็นศูนย์กลางของเศรษฐกิจระดับโลก และฟอร์มูล่าวันคือตัวแทนการประชาสัมพันธ์ที่ทรงพลังที่สุด พอ F1 ถ่ายทอดสดออกไปราวๆ 180 ประเทศ มีผู้ชมรวมต่อปีมากกว่า 1.5 พันล้านครั้ง ทุกเฟรมภาพที่ส่งออกไปผ่านการถ่ายทอดสด คนทั่วโลกจะได้เห็นแสงสี วัฒนธรรมใหม่ๆ และประเทศที่กำลังแปลงโฉม นี่คือซอฟต์พาวเวอร์ที่ไม่ต้องเสียเวลาพูด แต่ใช้ภาพในการเล่าเรื่องแทน ประเทศตะวันออกกลางไม่ได้แข่งขันเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจ พวกเขากำลังแข่งขันกันในเรื่องกีฬาด้วย บาเรน จุดเริ่มต้นของมอเตอร์สปอร์ตในอ่าวอาหรับ อาบูดาบี เมืองหลวงของความหรูหรา กาตาร์ศูนย์กลางกีฬาโลก และซาอุดิอาระเบียกับเป้าหมายใหญ่ที่สุด คือการเป็นศูนย์กลางกีฬาอันดับหนึ่งของโลก โดยแต่ละประเทศก็จะมีเป้าหมายเป็นของตนเอง เราจึงได้เห็นมหาเศรษฐีซาอุ เลือกลงทุนกับทีมฟุตบอลในลีกที่ใหญ่ที่สุดของโลกอย่างพรีเมียร์ลีก สนับสนุนกีฬากอล์ฟ กีฬาต่อสู้ ไปจนถึง e-sports นี่คือเกมการแข่งขันระยะยาวที่ทุกประเทศในตะวันออกกลางกำลังแข่งขันกัน และ F1 คือเป้าหมายสุดท้ายที่พวกเขาต้องการครอบครอง การจัด F1 ไม่ได้สร้างรายได้ให้กับประเทศจากการขายตั๋วเพียงเท่านั้น แต่มันคือผลประโยชน์ที่คืนกลับเข้าสู่ประเทศทั้งระบบ ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมที่พักถูกจองเต็ม 100% นักท่องเที่ยวต่างชาติที่มีกำลังซื้อสูงเข้ามาใช้จ่ายในประเทศ สร้างงานให้กับประชากรของพวกเขา เช่นงานก่อสร้างอุตสาหกรรมบริการสุดหรูไปจนถึงการตลาดของประเทศ โดยมีรายได้ทางอ้อมจากธุรกิจมากมายที่เกี่ยวข้อง บางประเทศมีตัวเลขรายได้จากฟอร์มูล่าวันสูงถึง 15,000 ถึง 25,000 ล้านบาทต่อปี และที่สำคัญที่สุดคือมันเพิ่ม brand value ของเมืองทำให้ราคาอสังหาริมทรัพย์เพิ่มขึ้น ธุรกิจต่างประเทศเลือกจะเข้ามาลงทุนในประเทศของพวกเขา นี่คือเหตุผลที่ประเทศตะวันออกกลางยอมจ่ายในราคาแพงหูฉีกขนาดนี้ เพราะสิ่งที่ได้กลับมาไม่ได้มีเพียงแค่ตัวเลข แต่คือภาพลักษณ์ในอนาคตของประเทศพวกเขา แม้ที่พูดมาเมื่อข้างต้นดูแล้วจะราบรื่นสวยงาม แต่ไม่ใช่ทุกอย่างจะออกมาเป็นแบบนั้น นับตั้งแต่ปี 2010 เป็นต้นมา F1 ถูกวิจารณ์อย่างหนักว่าใช้กีฬาเป็นเครื่องมือซ่อนปัญหาทางสังคมของบางประเทศ หลายองค์กรด้านสิทธิมนุษยชน มองว่าบางประเทศใช้อีเวนต์กีฬายักษ์ใหญ่เพื่อเบี่ยงเบนประเด็นจากปัญหาภายใน แต่ในอีกมุมหนึ่ง F1 ก็โต้กลับว่าการจัดการแข่งขันทำให้เกิดโครงสร้างพื้นฐานที่ดี การจ้างงาน การเปิดประเทศ และการสร้างภาพลักษณ์ในทางที่ดีขึ้น ดราม่าเหล่านี้ทำให้ F1 ยิ่งเป็นที่จับตามองมากขึ้นเมื่อถูกเชื่อมโยงกับเศรษฐกิจการเมืองและวัฒนธรรม แต่ถ้าในมุมมองผมคิดว่าสิ่งนี้ถือเป็นการลงทุนที่ชาญฉลาดจากข้อมูลกับสิ่งที่ได้มาที่ได้กล่าวไปเมื่อข้างต้น ปัจจุบันการแข่งขันฟอร์มูล่าวันส่วนใหญ่ถูกควบคุมด้วยเม็ดเงินจากตะวันออกกลางตั้งแต่ผู้ถือหุ้นผู้สนับสนุนไปจนถึงสนามแข่งสำคัญทำให้ผมอดคิดไม่ได้ว่าอนาคตของ F1 อาจเดินไปในทิศทางต่อไปนี้ได้ 1. การเพิ่มสนามในประเทศที่ร่ำรวยมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นประเทศคูเวตโอมานหรือแม้แต่ประเทศในแถบเอเชียตะวันออกรวมถึงประเทศไทยของเรา 2. การเปลี่ยนภาพลักษณ์ให้เป็น global entertainment เหมือน NFL Super Bowl จากการที่พวกเราเคยไปชมการแข่งขันที่ประเทศสิงคโปร์ศักยภาพในการจัดงาน F1 ของพวกเขาส่งผลให้ภาพลักษณ์ของประเทศนี้ในหัวผมมองว่าสิงคโปร์เป็นประเทศที่มีศักยภาพและมีภาพลักษณ์ที่แข็งแรงเมื่อไปเทียบกับหลายๆประเทศชั้นนำเหมาะสมกับคำว่า global entertainment จริงๆ 3. ความร่วมมือขนาดใหญ่ซึ่งจะทำให้ F1 กลายเป็นทรัพย์สินทางเศรษฐกิจระดับโลกไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของการแข่งกีฬา แต่ก็นั่นแหละครับฟอร์มูล่าวันในยุคปัจจุบันไม่ได้เป็นเพียงกีฬาความเร็วสูงมันคือเวทีต่อสู้ของเม็ดเงินและอำนาจ ประเทศแถบตะวันออกกลางไม่ได้ต้องการความเร็วแต่ต้องการการยอมรับต้องการอำนาจและต้องการภาพลักษณ์ใหม่ และฟอร์มูล่าวันคือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดที่จะทำให้ทุกอย่างเหล่านั้นเกิดขึ้นจริงได้ การแข่งขันที่ยาวเพียง2ชั่วโมงแต่ทว่าเบื้องหลังเต็มไปด้วยการคำนวณข้อตกลงการเจรจาระดับประเทศและเงินมหาศาลที่เราแทบจะจินตนาการไปไม่ถึง นี่คือโลกของฟอร์มูล่าวันในวันที่กีฬากลายเป็นอาวุธทางเศรษฐกิจระดับประเทศอย่างสมบูรณ์แบบ และนี่คือเรื่องราวเกี่ยวเนื่องกับกาตาร์กรังปรีที่กำลังจะเกิดขึ้น หากมีข้อมูลส่วนใดที่ผิดพลาดหรือตกหล่นทุกคนมาช่วยเสริมเพิ่มเติมได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเช่นเคยนะครับเช่นเดิมครับก่อนไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเราหรือใครอยากจะสนับสนุนพวกเราเพิ่มเติมก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิก Reflex Family เพียงเดือนละ35 บาทได้นะครับ สำหรับเรื่องราวในวันนี้มีเพียงเท่านี้แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ